วันนี้มาในธีมของของเล่นวัยเด็กวงเล็บแสนแพงครับพี่ นี่ครับผม
Golden Monopoly
สามร้อยล้านดอลลาร์
โอ้
โอ้ย
ย
เจ็ดร้อยล้าน
เออ
ร้อยล้านเว้ย
อ่ะเฉลย
เฉลยครับ
ดาบ lightsaber ของลุคสกายวอล์กเกอร์นะฮะนั่งก็ได้ฮะดาบ lightsaber ของลุคสกายวอล์กเกอร์นะฮะดาบ lightsaber เล่มนี้
แทนที่คนพูดจะเหนื่อยมึงก็ไม่เหนื่อย
ดีต้องเจ็บมือแล้ว
โอ้ย
คนผิดมันทายยังไงก็ผิด
พอได้ยินเสียงโปรดิวเซอร์พูดอย่างเงี้ย กูก็อยากเลิกเล่นกัน
กูไม่อยากเล่นเที่ยอะไรแล้ว
สวัสดีครับทุกคน tctv กับเกมของเรา
ฮ่าฮ่าฮ่า
พบกับเราเลยนะ
ห้าสหายสายห้าคุณเดี่ยวมาแบบว่างอนหงอยจงจ๋องไม่มาเป็นพิธีกรแบบผมแล้วครับ
ไม่ต้องให้กูพูดเยอะ
กลายเป็นหลอนไปซะแล้ว
พูดกันมาเลย
ก็โดนเสียเสียจากเทปสงกรานต์ที่โดนบูลลี่มาใช่ไหมปิดหูทายคำโดนบูลลี่จากพวกเราอีก
อ่า ครับผม
คนไทยคือสี่ปีละซ้อนปีละซ้อน กูไม่ใช่พิธีกรธรรมชาติไง มันมีตะกุตะกักบ้าง
เสีย self ไปแล้วนะฮะตอนนี้
เฮ้ยแต่ว่าแฟนคลับก็ชอบคุณ
อืมขอบคุณนะครับหายไปเทปไหนแฟนคลับตามเทปนั้นนะครับ
เออพี่เอี่ยวน่ารัก โอเควันนี้เรามีเกมที่เคยเล่นไปแล้วหนึ่งครั้งแล้วมีคนอยากให้เล่นอีกก็คือเกมทายราคา
อืม
ในช่องคอมเมนต์ก็มีแบบชอบมากเวลาพี่ๆวิเคราะห์ราคานู่นนี่นั่น
อ่ามีความรู้ด้วย
แล้วผิดอะไรเงี้ย มีความรู้แต่ผิดอะไรเงี้ย
แล้วเกมนี้ผมแชมป์เก่านะคุณ
พี่ดิมคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ใช่
เบิกบานจริงตอนเนี้ย
ลูกจะคลอดแล้วเบิกบานเลย
เอาวันนี้มีธีมไหมวันนี้มีธีมไหม
นี้มาในธีมของของเล่นวัยเด็กวงเล็บแสนแพงครับพี่
วงเล็บแสนแพงของเล่นวัยเด็กของคุณที่แสนแพงของคุณคืออะไรเอาแบบไม่เกินสิบขวบอะ
อ่า ไม่เกินสิบขวบรถบังคับตอนนั้นพ่อไปญี่ปุ่นพ่อซื้อมาให้อ่าคุณมีอะไร
เครื่องแฟมิคอม
คุณรัฐมีไหมฮะ
หนังสือฟิสิกส์ผมสนุกมากเลยตอนที่แบบพ่อเอามา
เราไม่โกหกรายการ
เอามามวนบุหรี่ใช่ไหมนี่บอกคุณ ฉีกทุย
น่าจะเป็นพวกไอ้ตัวต่อเลโก้อะไรเงี้ย
เล่นใช้สมองจ้ำมีไหมคุณจ้ำ
ความจริงก็มีตัวต่อเลโก้เหมือนกันปราสาทแบบโรบินฮูดโรบินฮูดหน่อยตอนนั้น
อ๋อ ของกูที่เอามาต่อได้ก็จะมีตุ๊กตาเซเซย่าที่ถอดเกาะได้แค่นั้นแหละซื้อขนม
ตอนไอ้หนังสือฟิสิกส์เขาไม่ได้แถมแบบนี้ไงผมก็เสียดาย
คุณเดี่ยวมีไหมฮะ
ไม่ค่อยมีของเล่นเพราะว่าของเล่นที่จะมาถึงผมมันจะเป็นมือสองต่อจากพี่ชาย
ส่วนใหญ่เล่น
อ่าทุกอย่างที่รวมกัน
เล่นเล่นเด็กผู้หญิงในห้องเรียนอย่างเดียวตอนนี้
จริงนะครับจริง
วันนั้นผมก็เล่นเหมือนกันเล่นเล่นตัวต่อปุ๊บโอ้โหมือบวมเลย
นั่นตัวต่อ
เพราะโดนต่อต่อยอ่ะ
ครับ
อืม โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่ากับเกมของเรา
ได้ครับ อันนี้คือของชิ้นแรกครับผม
เกมบอย
เกมบอย
มันชื่ออะไรนะ
Nintendo Game Boy Gold สิบแปด เค ทองจริงเหรอ
เคลือบทอง
ใช่ครับผม เดี๋ยวเราไล่ตามเหมือนเดิมนะ จาก
ถูกไปแพงเนี่ยเหรอ
ถูกสุดไปแพงสุด อันแรก Nintendo Game Boy Go อันนี้ครับ
ห้าบาทเท่านั้นแหละ
ไม่ใช่ใช่ ถูกผลิตในปี
ถูก
สองห้าสี่เก้า โดยบริษัทอัญมณีสัญชาติอังกฤษครับ ชื่อ เอส พี เป็นรุ่น Limited Edition มีตัวเดียวในโลกครับ นอกจากตัวเครื่องจะทำด้วยทองคำแล้ว หน้าจอครับ ยังล้อมรอบไปด้วยเพชร รวมไปถึงปุ่มเปิดปิดเนี่ย ก็ทำด้วยเพชรเช่นกันครับ ถูกขายใน eBay ในราคาเท่าไหร่ครับว่า
ก็คือละ
ขายใน eBay
เป็นสั่งทำในปีสี่เก้าก็เพิ่งสิบเจ็ดปีที่แล้ว
ใช่ สองห้าสี่เก้า
เออ
ตอนรัฐประหาร
ใช่ครับ
เอ
อันนี้คือแสดงว่าราคาที่เราต้องทายคือราคาที่บนบน eBay แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็ยังสามารถเปิดเล่นได้ยังใช้งานได้โอเค
อ๋อไม่ใช่ราคาตอนตอนแรกที่ขายปีสี่เก้า
ก็เขาบอกว่า eBay เฮ้ย
อืม
ใช่ครับ
คนเก่งไทยก่อนนี่
ผมให้ตัวนี้สักห้าแสนบาท
ห้าแสนเหรอ
ผมให้ผมให้แสนห้า
แสน
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ตอนนี้ผมแป๊บนึงนะถ้าเป็นเพชรจริงอ่ะมันก็น่าจะแพงกว่าห้าแสนอืม
แต่ไม่แต่ว่าเพชรมันเพชรมันเล็กๆรวมกันนี่ถึงกระดาษ
ไม่
ผมว่า
หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
มันอาจจะเป็นอันอย่างที่คุณตรงบอร์ดกระดาษมันอาจจะไม่ได้
หรือว่าน้ำอาจจะไม่ได้
แพงมากใช่
อุ้ยผมว่าอ่ะผมให้หนึ่งล้านบาท ผมว่าผมเปลี่ยนไปผมเปลี่ยนไปเป็นหนึ่งล้านบาทแล้วกัน
ตอบคุณดิมเลยนะ
อืม
สองล้านบาท
เฮ้ย อันนี้วิเคราะห์หรือเอาแพงไปก่อน
เป็นผมผมซื้อสองล้านบาทได้
อันนี้เอาเท่
มึงขิงไอ้เหี้ย
ผมทายว่าสองแสนบาท
เฮ้ยใกล้ๆผม
ผมให้แสนเดียว
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไง
ตอนแรกผมจะให้แสนหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเอี่ยวทายแสนห้ามากูไม่อยากน้อยกว่าเอี่ยวไง
กูสามแสน
โอเคหนึ่งแสน
แสนห้า
สอง
สองแสน
หนึ่งล้าน
สองล้านกูดูเป็นคนไร้สติมากเลย
ทายเลยนะครับเขาประมาณมาจาก ยู เอฟ มีคนตอบ
ยู เอสดอลลาร์
ถูกใกล้เคียงผิดไปแค่หนึ่งหมื่นครับผม
เนาะ
เกมบอยนี้นะครับ ถูกขายใน eBay ในราคา
หนึ่งล้านหนึ่งหมื่น
เก้าแสนเก้าหมื่นบาทครับผมโอ้โหสุดยอด
นู่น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 ทายล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน
วิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์มันมีเพชรนิดนึงไงอืมเนี่ยพูดได้ตอบได้ก็เดาตัวนั่นแหละจะพูดทำไมดิม
มึงน่าจะตอบห้าแสนไปแล้วกูจะไปล้านหนึ่งเมื่อกี้
ตรงตีกลองทีตรงไหนวะ
ขอให้แรงไปหมดหมด
อันนี้เริ่มต้นสตาร์ทที่ หนึ่งล้านนะครับ ไม่ได้ต่างจากเดิมมาก
อืมนิดหนึ่งนิดหนึ่งเบา
อ่ะ
ปึ้ง
โอ้โห
ชิ้นต่อไปครับ Darth Vader Helmet
หมวก Darth Vader
เฉพาะที่ครอบหรือว่ารวมหน้ากากด้วย
ก็คือ
น่าจะรวมทั้งหมดเลย
ทั้งหมด
ใส่แล้วมันจะมีเสียง
รอบหัว
เออเสียงเหมือนว่า
หมวก Darth Vader อันนี้นะครับ ถูกใช้ถ่ายทำภาพยนตร์จริงๆ
โอ้
จากเรื่อง Star Wars The Empire Strikes Back
อืม
โดย
โอ้ยนานแล้วนี่
บ๊อบเอนเดอร์สันครับเขาก็เป็นนักกีฬาฟันดาบโอลิมปิกอะครับ เขาจะสวมอันนี้เพื่อที่จะถ่ายทำเป็นดาร์ธเวเดอร์
ก็เป็น
ดูใกล้ๆดู
ต่อสู้
อ่า
ใช่ไม่ใช่หมวกที่ทำลอกเลียนแบบนะพี่ เป็นหมวก
เป็นหมวกที่ใช้ถ่ายจริงเลย
Empire Strikes Back ภาคห้าปะ
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับพี่
นานแล้วมันของจริงเลย
อันนี้ถูกขายหรือว่า
ผม
ประมูลหรืออะไร
เขาไม่ได้มีข้อมูลบอกถึงขนาดนั้น
อ๋อหมายถึงว่า
แต่ผคิดว่ามันเป็นการประมูล เหมือน Star Wars เขาจะเอา
อ่าเข้าใจ
ของ
สิ่งนี้มาประมูล
คือพูดง่ายๆว่าไม่ใช่เด็กซื้อไปเก็บไว้บ้านหรอกมันต้องมีแบบตู้เก็บน่าจะเป็นแบบว่าสำหรับ collector เลย
โดยเฉพาะ
ครับผมใช่
หลักล้านแน่ๆอยู่แล้ว
ถ้าหลักสี่ล่ะ
หลักสี่อยู่แถว
เฮ้ย มึงเปิด Google Map ใหม่สิ ไปทางไหนวะ
อะไรนะอ่ะใครอยากทายก่อนครับ ขอปิดท้ายกัน
ก่อนหนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ
อ่ะผมคูณสองไปผมสามล้าน
อุ้ย
ผมสามล้าน
ผมสองล้านห้า
อ่า
เป็นผมนะ ผมจะซื้อได้ในราคา
แม่ ต้องขึ้นว่าผมซื้อได้ด้วยนะ
โอ้ถ้าเป็นผมซื้อได้เลยละกันไปนะสองพันแล้ว
ภาคห้านี่หว่า ผมให้สองล้านเท่าเดิมราคาเดิมสองล้าน
ผมให้ห้าล้านเลย
อ่ะพี่ตรงทายว่าล้านห้าพี่ดิมห้าล้าน พี่รัฐสองล้าน พี่จั๊มสองล้านห้าพี่
สามล้าน
และราคาที่ใกล้เคียงที่สุดคือ
หมวกใบนี้ ราคามูลค่าสามล้านแปดแสนบาท
นิดเดียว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 เฉียวไปนิดเดียว
อดีตมาดีดดี
พี่จ้ำก่อนแล้วกันครับ
ทุกคนเอ็นดูหมดอ่ะ ดีดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีเอ้าอ่ะคุณตรงเรื่อง
ต่อ มาจาก Star Wars เหมือนกันครับ แต่เปลี่ยนจากหมวกเป็นดาบ
Lightsaber
ของลุคสกายวอล์กเกอร์ครับผม
เป็นดาบที่ของคุณแฮมิลใช้ถือถ่ายทำจริง
ใช่ครับ ถูกนำมาประมูลโดยโปรดิวเซอร์ของหนัง Star Wars นะครับ
สามารถฟันอะไรขาดได้จริงใช่ป่ะของจริงใช่ป่ะ
ขนาดนั้น
ๆ จากภาคไหนรู้ไหม
ภาคสี่ภาคสี่
ภาคสี่คือภาคแรกเลย
ภาคแรกเลย
แล้วสังเกตไหมว่าเราก็ถือเขาจะยืนตลอด
ทำไมครับ
ทำไมครับ
ลุก
ลุคสกายวอล์กเกอร์
ถ้านั่ง
ลุกคู่เลยนะ
นั่งสกายวอล์กเกอร์ไม่ได้ดิเจ็บปั๊บเจ็บปั๊บ
อันนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมครับพี่
ข้าม
ข้ามไปเลยข้ามไปเลย
Lightsaber
Lightsaber
Saber ที่ราคาสูงที่สุดในโลก และคงไม่มีชิ้นไหนราคาถูกเทียบเท่ารถซูเปอร์คาร์แบบเล่มนี้อีกแล้ว
นี่มีหินให้ด้วย
สินค้าเป็นของที่ใช้ถ่ายใน Star Wars ผมว่าอันนี้แพงสุด
แล้วก็เป็นภาคแรกที่พระเอกถือด้วย
แล้วมาถือต้องทำไง
ลุกลุกไม่เอานะที่มีชื่อแบบเนี้ย
สิบห้าล้านนะสิบห้าล้านสิบห้าล้าน
ผมให้ยี่สิบสองล้าน โอ้โหยี่สิบสองล้าน
ดาบเฮียอะไรนี่
ผมให้ สิบแปด ล้าน
เออ
ยี่สิบล้าน ผมกล่าวถูกเลย ภาคแรกนี่พ่อแม่ผมจีบกันอยู่เลยนะ
แปดล้านแปดแสนน้อยสุด น้อยสุด
อ๋อผมแทงมาช่วงนี้แหละเลยนะ เหมือนกูเล่นรูเล็ตยังขาดช่วงนี้อยู่ไงมันจะได้เต็มทุกช่วง
เล่นเล่นอันนี้มีแก๊ปอยู่
ล้านนิด
ก็ผมเอาอ่ะ
สิบสองล้าน
สิบสี่ล้าน
คนผิดมันทายยังไงก็ผิด
พอได้ยินเสียงโปรดิวเซอร์พูดอย่างเงี้ย กูก็อยากเลิกเล่น
กูไม่อยากเล่นเฮียอะไรแล้ว
อ่ะเฉลย
เฉลย
ดาบ lightsaber ของลุคสกายวอล์กเกอร์นะฮะนั่งก็ได้ฮะดาบ lightsaber ของลุคสกายวอล์กเกอร์นะฮะดาบ lightsaber เล่มนี้
ของใครนะ
ลุคสกายวอล์กเกอร์
แทนที่คนพูดจะเหนื่อย มึงก็ไม่เหนื่อย
ราคาดาบ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ถูกประมูลไปในราคา สองแสนสี่หมื่นดอลลาร์หรือประมาณเจ็ดล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
โอ้นี่แปดล้านแปดแสนนะ
แปดแสน
ทายถูกสอง
โอ้ยโดมล้มล้มแชมป์แล้วล้มแชมป์แล้ว
กระโดดจากเก้าอี้แล้วตีอย่างงี้ให้มันหักเลยนะ เฮ้ยพรุ่งนี้มีงานนะเว้ยแดงๆเลยจะได้ไปแทนได้เลย โอ้โห
เจ็บนิ้วไหวไง
น่าสงสารจังเลย
เกร็ดความรู้ก็คือภาคสี่เนี่ยจริงๆคือภาคที่ทำเป็นภาพยนตร์ภาคแรกที่เขาเลือกทำทำภาคนี้เพราะว่าเป็นภาคที่
เทคโนโลยีมันตอนนั้นทำได้
มันได้แค่นั้นแล้วก็งบประมาณได้แค่นั้นก็คือข้อมูลที่ผมรับรู้นะอาจจะไม่ถูกก็ได้ใครมีข้อมูลที่ถูกต้องก็ลอง
คอมเมนต์ได้
ข้อต่อไป Gundam Fix Platinum
ครีมกันแดดแหละใช่ไหม
ทำไมครับ
กันดั้มไง
อันนั้นกันดั้ม
Platinum ก็คือทำจาก Platinum
ทองคำขาว
ประตูน้ำมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
ประตูน้ำมาดิ
แพลตินัมตรงนี้ประตูน้ำ
คุณน่าจะปล่อยผ่านมันไปนะ
สูงประมาณสามสิบเซน
ใช่ครับ
ไม้บรรทัดหนึ่ง
ทองคำขาวล้วนเป็นโมเดลสูงสามสิบเซนหล่อแต่ชิ้นมาประกอบประกอบประกอบ
ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่แน่ใจนะไม่รู้นะ
อย่าไปพูดเรื่องที่ไม่รู้ดีกว่า
โอเคข้อมูลนะครับ
ข้อมูลที่ถูกต้องครับ
กันดั้มมาจากญี่ปุ่นนะครับหุ่นตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษที่ผลิตโดยบริษัทบันไดร่วมกับกินซาทานากะบริษัทอัญมณีที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่นนะครับซึ่งได้มีการนำทองคำบริสุทธิ์มาใส่ในชิ้นส่วนต่างๆทั้งตัวและดวงตาของกันดั้มนั้นทำมาจากเพชรครับ ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีเงินมากพอก็ไม่สามารถซื้อได้สร้างขึ้นเพื่อโชว์เฉยให้ตระหนักถึงสินค้ารุ่นเรือธงของเขาเท่านั้น
เหมือนเป็นอนุสาวรีย์ให้คนมาเดินมาดูมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่สามารถจะเอาตัวนี้ออกจากตู้โชว์ได้
ซึ่งเขาไม่ได้ขายเหรอ
ไม่ได้ขายแต่ว่ามันมีการตีมู
เป็นราคาอ๋อ
ค่าเอาไว้
มูลค่าของ Gundam Fix Platinum ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
พี่รัฐอยากเปิดไหมพี่รัฐเปิด
อยากเปิดว่าผมจะซื้อเขาได้เท่าไหร่ ตัวไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้กะขายด้วยแสดงว่าราคาไม่ได้มีการเกทับของ
ในการประมูลอะไรใด
ๆเท่ากับว่าราคามันเนี่ยเป็นราคาของวัสดุที่ทำเลยกับมูลค่าของตัวกันดั้มและบริษัทนี้
ครับ
เป็นมูลค่าของ branding
ครับ
และตัววัสดุวัสดุเนี่ยพวกอ่า
ยังยังยังอีกยังยังอีกเหรอ
ประมูลค่าด้วยน้ำหนักถูกไหมน้ำหนักมันก็น่าจะ สองถึงสามกิโล
ทองบาทละ
สามหมื่น
อ่าในคนละคิดแบบนี้หนึ่งบาทมันเป็นกี่กรัมนะ
ไม่รู้เพราะฉะนั้นผมไปแบบตามใจผมเลยนะ
ไม่ต้องวิเคราะห์
ไม่ต้องวิเคราะห์ก็ได้
เอางี้ ผมให้สิบสองล้าน
เฮ้ย
ผมให้สัก สิบ เอ็ดล้าน
ของผมจะตีเป็นราคาเงินเยนก่อน
เงินเงินญี่ปุ่น
มันอาจจะเป็นตัวเลขกลมๆหลักแบบหนึ่งร้อยล้านเยนมันจะประมาณสาม สามสิบล้าน
สามสิบล้านบาท
แต่ผมคิดว่ามันจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านเยนซึ่งอยู่ประมาณสี่สิบห้าล้านบาทซึ่งสูงไปแล้วซึ่งสูงเกินไป
เหมือนเป็นพูดเลขแล้วดูอาการ น่าจะเป็นห้าไม่ห้าก็หกหกก็แบบเอ้ยเจ็ดดิแล้วแปดก็แปดแปดตัวเก้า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 
ผมให้สิบล้านพอ
เฮ้ย
ผมคิดว่านะ สิบห้าล้านบาท
ไอเด็กพวกนี้ไม่รู้ซะแล้ว
แชมป์เก่าต้องทวงบัลลังก์คืนพี่
เอาแล้ว
ตัวนี้เก้าล้านนั้น
ราคาของ
กันดั้มฟิกซ์
กันดั้มฟิกซ์แพลตินัมตัวนี้ครับ
แพลตินัม
ราคาประเมินอยู่ที่เท่าไหร่
มีมูลค่าสูงประมาณ แปดล้านสามแสนบาทที่ดินใกล้สุดครับผม
เย้
มึงนี่นะ ทำไมเราอย่างนี้ตลอดเลยวะ
มึงเป็นไง มาดีกันเลย
มาเร็วจังวะ
เมื่อกี้หลักร้อยล้านเยนกูไม่ถูกแล้ว
เออ
โอ้โหดอกนี้เต็มๆซาว
อุ้ย
ยังมีให้แก้ตัวอีกสามอย่างครับไม่ต้องเป็นห่วงครับ
แน่น ซาวดี
สรุปคะแนนนะฮะตอนนี้คุณดิมและคุณเดี่ยวคะแนนเท่ากันคนละสองใช่ไหม
อืม
เหลือกี่ข้อนะ
เหลืออีกสามข้อ
เหลืออีกสาม
แล้วลูกพี่กูจะเล่นกีตาร์ได้ไหมโดนลูกตาเลยเนี่ย
ชิ้นต่อไปครับ
เลือกได้เลย
บาร์
Cubism Style Barbies
Cubism Style Barbie
Cubism มันว่าอะไรคุณนัท
คงเป็นใส่เครื่องเพชรอยู่ที่คอ
อ่าใช่ประมาณนั้นนะครับ
เฮ้ย
นายมีความรู้เรื่องเครื่องประดับเรื่องน้ำหอมนะเออถึงจะไม่รู้เรื่องอือเฮียอะไรกัน
ของจริง
จริงๆแล้วสไตล์บาร์บี้มันต้องเสียงประมาณนี้
ก็
เอ้ยไม่ใช่นะ
ป่ะวะ
ไอ้นั่นพี่ตาแบบนี้
พี่ต้านะพี่ต้า
ไอ้เหี้ยกูดูดูกูดู
ไอ้ tctv ป่ะนี่บ้านกูติดอันนั้น ซี ซี ที วี พี่
ข้อมูลนะครับสเตฟานโน คานจูลี่นักออกแบบชาวออสเตรเลียได้สร้างตุ๊กตาบาร์บี้ตัวนี้ขึ้นมาหนึ่งตัวสาวงามในชุดราตรีที่ประดับเครื่องเพชรเขาเลยตั้งออกมาเป็นชื่ออะไรอย่างนี้คือหลายคนจะเรียกไม่เหมือนกันแล้วแต่แต่นี้เป็นชื่อกลางที่เขาตั้งมานะครับ
อืม
จะประดับด้วยเพชรสีขาวและเพชรอาไกลากอซี่สีชมพูเหลี่ยมขนาดหนึ่งกะรัตตรงกลาง
เพชรไฮโซอันหนึ่ง
ซึ่งเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ที่แพงที่สุดในโลกเช่นกันเงินที่ได้จากการประมูลทั้งหมดถูกบริจาคให้แก่ศูนย์วิจัยโรคมะเร็งเต้านมเหมือนตอนนั้นเขาเปิดทำบาร์บี้ตัวนี้ออกมาเพื่อเปิดประมูลแล้วเพื่อถือเป็นหลักฐานว่าบาร์บี้ก็มีหัวใจเหมือนไอรอนแมนนะพี่
แต่บาร์บี้มีหัวใจว่ะ
ผมเปิดที่ราคาเดิม
ยี่สิบแปดล้าน
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้วิเคราะห์เลยเหรอ
ยึดนะยึดนะ
มึงกูกูเปลี่ยน
ว่ามึงถูก
เอาเอาจริงไหมเนี่ย
จริงสิ
ผมว่าสิบห้าล้านบาท
ผม สิบสองล้าน
เอ้ย
ไม่ได้มากมายเท่าไหร่หรอก
โอ้ย
มันมีของอาราไกอาเดฟิสเกตด้วยไงเพชรเนี่ยมันก็เลยแพงไงอันนั้น
เป็นเพชรสีอะไร
เพชรสีชมพูจะจะ
ยี่ห้ออะไรนะ
อาราฟิสเกต
คนดีไซน์ชื่ออะไรนะ
เซฟานโนจิโก้
สเตฟานโน คาจูลี่พี่
สิบล้านบาท
เฮ้ยเอาแค่เต่าอีกแล้ว
สิบล้านบาท
อ่าคุณจ้าคุณจ้าดีกว่า
เอ่อสิบสองจุดห้า
เฮ้ย
ไอ้พวกจุดห้ามันเอาจริงนี่หว่า
แข่งครับแข่งครับ
เอาละเอียดนี่หว่า
ทำอะไร
เฮ้ย
คุณผู้ชมครับ
คุณแก้วใบใหญ่หัวเราะจน
ตอนนี้
เรื่องกำเดาไหล
เลือดกำเดาไหลแก้วเขาไม่ให้เงยหน้าให้ก้มหน้าลง
ขำจนเลือดแตก
จะเรื่องอะไร
สิบห้าสิบสอง
สิบ
สิบ
สิบคุณจ้ำคือสิบสองจุดห้า
แป๊บนึงนะมึงไปไหนอ่ะ
เขามีการประมูลไง
ไม่แน่นะมันเป็นการประมูลเพื่อแบบมะเร็งเต้านมใช่
ไอ้
charity charity
ไหม
เออ
ก็ยึดไปที่ยี่สิบแปดล้านนะครับ
เฉลยครับ
เฉลยอยู่ที่ประมาณ ถูกประมูลไปในราคา สามแสนสองหมื่น ดอลลาร์หรือประมาณ
สิบสอง
สิบจุดห้า ล้านครับผม
เดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวนี้แป๊บนึงนะ
ผมผมซื้อได้ยี่สิบแปดล้าน
คือคุณรัฐใจบุญยอมจ่ายราคาเท่านี้เลย
ถ้าผมมีตังค์นะ
แล้วมีไหม
อ่ะมาคนเดียวเอาก่อนเลย
โอ้สามสอง
โอ้ย
ทำไมมันแดงอ่ะ เบา
นี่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 
ๆเจ็บมือเหมือนกันนี่นี่ดูดีคนอื่นเนี่ย
ดีจังอย่างเงี้ยนะ
ก็คือตอนนี้เราไม่มีประโยชน์นะสามคนแล้วก็นั่ง
มีดิ
ให้มาสู้กันเฉยๆได้ไหม
มีให้มันได้ดีดใครสักคนเฉยๆนี่แหละไม่รู้จะดีดใครไม่มีเราตรง
ข้อต่อไปนี่ราคาจะดีดขึ้นมาประมาณ
เอาแล้วคำใบ้คำใบ้
นี่ครับผม
Golden Monopoly ก็คือเกมเศรษฐี
ทองคำ
ใช่
คือบอร์ดเป็นทองคำ
ทุกอย่าง
โฉนดเป็นทองคำ
ทุกอย่างเป็นทองคำหมด
ใช่ครับ
โอ้เพอเผลอโฉนดในเกมอาจจะแพงกว่าโฉนดที่ดินจริงด้วยซ้ำ
ใช้เวลาในการทำประมาณปีกว่า
ช่าง handmade ทองคำ
ช่างไม่ว่างเฉยๆไม่มีอะไรทำอย่างอื่นอยู่
ทำจริงวันเดียวก็เสร็จแต่ว่าไม่ว่างมาปีหนึ่งเสร็จอะไรอ่ะ
ราคาแพงที่สุดในโลกครับ ทองคำแผ่น ยี่สิบสาม เค ทองคำบริสุทธิ์ สิบแปด เค นำมาทำเป็นตัวโมเดลบ้านโรงแรมสัญลักษณ์ต่างๆ และลูกเต๋า ซึ่งแน่นอนว่าจำนวนแต้มบนลูกเต๋าก็ทำจากเพชรพลอยจิวเวลรี่หมดแต่ไม่หมดเท่านั้นในรายละเอียดของโมเดลยังมีเพชรพลอยชนิดอื่นประดับอยู่ เช่นทับทิมบนปล่องควันของตัวบ้าน
สำคัญตรงอะไรรู้ไหมสำคัญตรง ยี่สิบสาม เค เกือบจะ pure บริสุทธิ์เพราะว่าบริสุทธิ์จริงประมาณ ยี่สิบสี่ เค
ถ้า โฟร์ เค ครับ
โอเคก็จะเป็น เอช ดี อะไรเงี้ย
จะคล้ายๆกันดั้มครับที่มันเป็นมูลค่าของมัน
ไม่มีการซื้อขายไม่มีการประมูล
ปัจจุบันเนี่ยเกมเศรษฐีทองคำเนี่ยอาศัยอยู่ในพิพิธภัณฑ์ด้านการเงินของอเมริกันในนิวยอร์กครับทองคำแบบ
ทำมาโชว์กล้ามไม่ใช่นี่แหละ
เหมือนว่าแบบ
แล้วอยู่ถูกที่ซะด้วย
ซึ่งพี่รัฐสามารถซื้อได้ในราคา
สี่สิบ ล้านครับ
เฮ้ย
ผมบอกเลยสี่สิบ ล้านต้องมี
ของผมนะยี่สิบล้าน
เฮ้ย
ยี่สิบผมให้ยี่สิบ
สามสิบล้านครับ
เฮ้ย
ผมคิดในราคาของ ยู เอส ดอลลาร์ไอ้แล้วมันอยู่ในพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับการเงินด้วยใช่ไหม
หนึ่งล้าน ยู เอส เหรอ
ประมาณประมาณหนึ่งล้าน ยู เอส อะไรเงี้ยผมตีเลย
ถ้าหนึ่งล้านเหรียญก็ประมาณสามสิบสี่ สามสิบห้าล้านบาทอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่ ซึ่งมันแพงไปหรือเปล่านะ ห้าสิบล้าน
โอ้ย
อ่ะคุณจำ
สิบแปดล้าน
สิบแปด
กดต่ำเลย
ล้าน
คุณดิมยี่สิบล้าน
ครับ
สามสิบล้านสี่สิบล้าน
ห้าสิบล้าน
แล้วคุณจำสิบแปดล้านบาท
โอ้ย
อ่ะราคาประเมินอยู่ที่กี่บาทครับ
ราคาอยู่ที่ประมาณ สองล้านดอลลาร์หรือ เจ็ดสิบ ล้านบาทครับผม
โอ
โอ้ยโดนแซงหน้าพี่รัฐ
้ของจริง ของจริงของจริงของจริงของอันนี้
เจ็ดสิบล้านบาท
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้เบิกถอนด้วยเก่ง
คนต่อไป
เออ
ผู้เบิกดีดด้วยไอ้เหี้ยเนี่ย
ดีต้องเจ็บมือแล้ว
อันนี้ เจ็ดสิบ ล้านบาทครับผมสองล้านดอลลาร์สหรัฐ
เจ็ดสิบล้านบาทโอ้ ย
โอ้โหคราวนี้
นิ้วกูไม่ได้เฉิดฉายเลยโดนก่อน
กลับบ้านกินข้าวอย่างเงี้ย
ลูกหมาไปทำอะไรมา
อ๋อไม่ได้กินเหล้า
โอเค
ข้อสุดท้าย
ต่อไป
ข้อสุดท้ายอันนี้ก็คือแพงที่สุดของวันนี้นะฮะ
หนึ่ง
The Masterpiece Cube วงเล็บ Rubik's Cube นะครับ
ใช่คนเรียกสองแบบครับผม
อ่า
ทำจากเพชรพลอยนั่นแหละนะดูดูทรงแล้ว
น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นเพชรใช่ไหมแล้วก็เป็นไพเป็นเป็นทับทิมเป็นมรกต
ทับทิมมรกตแล้วว่าไป
แล้วมีทุกฝั่ง
แล้วก็ขอบคือทองถูกไหม
ใช่ครับ
อ่ะขอทราบรายละเอียดหนะครับ
อ่ะ ขอรายละเอียดครับ
รูบิกลูกนี้นะครับ ถูกสร้างขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ สิบห้า ปีของรูบิก ในปี
อ๋อ
หนึ่งเก้าเก้าห้า ครับ สร้างโดยช่างเจียระไนเพชรฝีมือเยี่ยม
อืม
ซี อี โอ และผู้ก่อตั้ง Diamond Cutter International แต่ละด้านของรูบิกนะครับ นอกจากจะมีสีของพลอยที่แตกต่าง ยังมีอัญมณีหลากหลายแบบอีกด้วย โดยรูบิกลูกนี้ถูกสร้างด้วยทองคำกว่า สิบแปด กะรัต พร้อมด้วยทับทิมรวมมรกตรวมอเมทิสต์การติดสติกเกอร์ต่างๆ
อ่ะเพราะว่าแต่ละด้านก็สีต่างกัน
สีต่าง
สีต่าง
ก็
กัน
กัน
เป็นก็เป็นอัญมณีคนละสีกันไป
ใช้แทนสีนั้นไปเลยเขียวก็เป็นมรกต
อีก อีก
มรกต
แดงก็เป็นทับทิมอันนี้ก็เป็นอเมทิสต์ไปเออ
น้ำเงิน sapphire อะไรก็ว่าไป
อีกทั้งหมดรวมกันประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากะรัตครับผม
หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากะรัต
อ๋อ
เยอะๆสัส
ผมให้ร้อยล้านจบ
เฮ้ย
อันนี้
หนึ่งร้อยล้านบาท
อันนี้คือมูลค่าของสิ่งนี้หรือว่ามูลค่าประมูล
อ่าเป็นมูลค่าของสิ่งนี้ครับผม
ต้องบอกว่ามันใช้ได้จริงนะหมุนได้จริงด้วยใช่ไหมเออคือมันไม่ได้ว่าอยู่ดีทำลอกเลียนแบบนะ
หมุนได้จริงถูกต้องครับ หมุนได้จริงด้วย
เออ
เล่นได้จริง
อ่า
จากที่ผมเคยเล่นรูบิกมานะครับ
เอาแล้ว
ผมเล่นไม่เป็น เล่นไม่เคยหมุนได้สักด้านเลยกูบอกให้เอาไว้บริหารมือเลย
อืม
อ๋อ
ผมขอคิดอีกแป๊บนึง
อืม
คุณจำไหมคุณจำไหมสักหน่อยไหม
สามร้อยห้าสิบล้านครับผมโอ้
โอ้โห
เลขเดียวเลขเดียวไปเลย
มา คุณตรงไหมไง
สามร้อยห้าสิบล้านสามร้อยล้านดอลลาร์
โอ้โห
โอ้ยเนี่ยโทษนะ
อะไรกันครับเนี่ย
เขาบอกว่าเนี่ยเวลาคบเพื่อนดูกันอย่าพากันไปตลก เขาให้เตือนกันไม่ใช่ว่าไปกันใหญ่อย่างนี้เออ
เจ็ดร้อยล้าน
เออ ร้อยล้านเว้ยเฮ้ยดูคนนี้ดี
เอออ้าว
เจ็ดร้อยล้าน
กว่าดูคนนี้ดีกว่า
ผมร้อยสามสิบล้าน
แหม
เออ
มาก่อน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 
แตะกลางๆแตะกลางๆ
ต่ำ
อ่ะรูบิกนะฮะมูลค่าเท่าไหร่ครับ
มูลค่าของรูบิกลูกนี้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบสองจุดห้า ล้านบาทพี่ดิมใกล้เคียงสุดครับ
เออใกล้ร้อยใกล้ร้อยใกล้ร้อย
ผมบอกแล้วมันไม่ได้มีแบบว่าพลังเหมือนคราวที่แล้ว
กูบอกแล้ว เพื่อนกันแต่คบกัน
นี่
สามคนไอ้นี่บอกเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
กะว่าทะลุกูก็ไม่คิดว่ามึงจะมาเจ็ดร้อย
เหมือนแบบ กะ กะถูกทีแบบได้รางวัลโบนัสเลยอะไรอย่างนี้
วันหลังนะครับเกมนี้นะครับเกมของเราเนี่ยนะครับเรามาสองคนก็พอนะฮะ
ใช่แล้วกันสองคนอ๋อ
เฮ้ย
ว่า
เรียกว่าคะแนนไม่กระจายเลยเป็นคุณดิมกับผมตลอด
เออ แม่อยู่แค่นี้
ไม่มีพวกกูมึงจะดีดใคร
อืม
ไม่ต้องซูมนิ้วมึงสองคนนะซูมกูก็ได้
ซูมได้
โอ้ยแดงจริง
จบไปแล้ว
เบอร์เบอร์เบอร์เลย
ก็วันนี้นะครับทายราคานะครับ
เสียงจ่อยๆนะลูก
ทำไมคะแนนแม่งอยู่ที่สองฝั่งเหมือนแบบว่าเราสามคนมานั่งจริงๆมึงสลับที่กูได้นะแล้วใครจะเป็นคนได้ดี อ่ะวันนี้นะฮะคุณดิมทำได้ไปทั้งหมดสามข้อก็คือสามคะแนนคุณเดี่ยวสี่ข้อผู้ชนะวันนี้ครับ
เฮ้ยล้มแชมป์เก่า
แหม่
แต่ราคาที่กูเริ่มไม่อยากเล่นแล้ว มึงรู้ไหมว่าเล่นสองรอบกูไม่ถูกสักข้อ กูคือรัฐในคาสิโนโรเล
ทำไมมันต้องเศร้าเลยกูเศร้ากว่าเลยวะ เชิญเศร้าเป็นคนเดียวเลย
คือเศร้าไม่พอเอามึงเป็นค่าวัดความเศร้าด้วย
มีค่ากลาง อ่าโอเคสำหรับเกมทายราคานะฮะอยากให้เราเล่นกูไม่อยากเล่นนะ ถ้าอยากให้เราเล่นก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับอยากให้ทายราคาโหมดอะไรมันอาจจะมีโหมดแบบรองเท้านักกีฬาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะทายราคาของสินค้าอันนี้เช่น
อายิโนโมโตะผลิตในปีไหน
ของสี่อย่างมาวางด้วยกันอันไหนแพงสุดไหนนั่นสุดก็ว่ากันไปได้ก็ได้เหมือนกัน
เอาตรงๆนะถ้าเกิดลูกค้าอยากให้ทายราคาทายได้ครับผม
ใช่ทายเฮียก็ได้
โอเคสำหรับวันนี้นะฮะคุณจ้ำฝากช่องเลยครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Tattoo Colour TV ด้วยนะครับ เย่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 
โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนครับกับ tctv และเกมของเรา
ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ได้กิ๊ก